และนี่คือสูตรสร้างสรรค์ที่จะเติมเต็มชีวิตครับ สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับ อาหารที่เราทำที่บ้านนะครับจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่สามารถหาได้จากอาหารที่อื่นนะครับนั่นก็คือความตั้งใจความใส่ใจที่อยู่ในอาหารนั้นๆนะครับต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่เราสามารถสัมผัสได้จริงๆครับเมนูในวันนี้ผมขอบอกว่ามาครบครับตั้งแต่เครื่องดื่มเมนูซุปอร่อยๆเมนูจานพาสต้ารวมถึงของหวานด้วยซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคนจัดรวมกันให้เป็นมื้ออาหารแสนสุขที่คุณสามารถทำแบ่งปันกับคนที่คุณรักและครอบครัวได้นะครับและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมว่าเราเข้าครัวเริ่มต้นจากการปรุงเครื่องดื่มเย็นๆกันเลยดีกว่าครับ มาทำเครื่องดื่มกันบ้างนะครับผมจะทำชาเย็นครับชาเย็นที่มีรสชาติของเสาวรสแล้วก็กลิ่นหอมของตะไคร้นะครับ ในการทำชาเย็นสูตรนี้นะครับผมจะใช้ชาเออร์เกรย์เนี่ยครับแบบที่เป็นซองๆที่เราชงดื่มกันที่บ้านเนี่ยนะครับต้มน้ำร้อนให้ร้อนดีผมใช้ทั้งหมดสองลิตรนะครับเราใช้ชาแปดซองใช้เวลาแช่นิดนึงครับแล้วเราก็พักไว้แถวนี้ก่อนนะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเราก็จะทำน้ำเชื่อมตะไคร้เสาวรสนะครับใช้หม้อใบเล็กๆครับ รวมถึงนี่ด้วยนะครับกระชอนและก็โถผสมนะครับในหม้อใบเล็กของเรานะครับเราใส่น้ำประมาณสักเกือบหนึ่งถ้วยตวงนะฮะตั้งไฟครับ อันนี้ผมหั่นเสาวรสแล้วก็มีประมาณสองร้อยมิลลิลิตรนะครับแต่เราจะไม่เอาเมล็ดนะครับ เราจะเอาเมล็ดออกนะครับนี่ฮะ หลังจากที่เรากรองเมล็ดออกนะครับน่าจะเหลือสักประมาณหนึ่งร้อยมิลลิลิตร พักไว้ก่อนนะครับมาดูในส่วนผสมของน้ำที่เราเตรียมไว้นะครับก็ หั่นตะไคร้ครับ ใส่ลงไปตอนที่น้ำเดือดแล้วนะครับ พอเดือดแล้วนะครับเขย่าเขย่าครับเราลองดูนะฮะให้น้ำลดลงสักครึ่งหนึ่งตะไคร้ของเราส่งกลิ่นหอมแล้วนะครับแล้วก็น้ำที่เราใส่ไปเนี่ยลดลงไปประมาณครึ่งหนึ่งนะครับเราใส่น้ำเสาวรสตามลงไปครับแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายครับ พอน้ำเชื่อมของเรานะฮะเดือดนะครับผมนำออกมานะครับตอนนี้ชาก็ได้แล้วเช่นเดียวกันนะครับ เราเอาถุงชาออกเสร็จแล้วนะครับเอาน้ำเชื่อมใส่ลงไปได้เลยครับ คนให้เข้ากันนะครับพักให้เย็นลงครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยเสิร์ฟกับน้ำแข็งครับ ปักด้วยตะไคร้นะครับใบสะระแหน่ครับ เรียบร้อยแล้วครับเสิร์ฟเย็นๆชื่นใจนะครับเป็นเครื่องดื่มที่ดีกว่าน้ำอัดลมแน่นอนและยังได้ประโยชน์จากเสาวรสและก็ตะไคร้นะครับชาเย็นเสาวรสตะไคร้ครับ ของที่อยู่ในมือผลเนี่ยนะครับก็คือกะหล่ำดอกนั่นเองนะฮะจะต้องบอกว่ากะหล่ำดอกเนี่ยอาจจะเป็นผักที่หลายๆคนมองข้ามเขาจะดูคล้ายกับบรอกโคลีนะครับแต่คนจะชอบรสชาติของบรอกโคลีและสีสันของบรอกโคลีก็อาจจะสวยกว่านะครับแต่ทราบไหมครับว่ากะหล่ำดอกเนี่ยมีประโยชน์มากมายโดยเฉพาะสำหรับคุณผู้หญิงเนี่ยนะครับถ้าเผื่อรับประทานเป็นประจำจะทำให้ลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งเต้านมนะครับและสำหรับคนที่ควบคุมน้ำหนักเนี่ยบางคนเขาทานกะหล่ำดอกทั้งวันเลยนะฮะเอาไปนึ่งบ้างหรืออะไรบ้างรับประทานแทนข้าวนะครับถือว่าเป็นวัตถุดิบตัวหนึ่งที่มีประโยชน์มากครับวันนี้พลจะนำกะหล่ำดอกตัวนี้มาทำเป็นซุปที่มีชื่อว่าซุปกะหล่ำดอกและชีสครับ เอาละครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเราเริ่มต้นจากการทำตัวกะหล่ำดอกเนี่ยให้นุ่มก่อนนะครับโดยการที่ผมจะนำไปต้มนะครับกับนมแล้วก็ครีมครับใช้หม้อใบย่อมๆนะครับเรามีนมแล้วก็มีครีมเพิ่มความหอมนิดนึงนะครับใส่ใบกวานลงไปสักหนึ่งใบ ตัวกะหล่ำดอกนี่นะครับเราจะหั่นเป็นดอกเล็กๆครับผมจากด้านในครับค่อยๆหั่นครับ เราจะเอาเฉพาะส่วนที่เป็นดอกนะครับใส่ลงในนมเลยครับจุดไฟนะครับคนให้นมกับครีมผสมกันดีครับหลังจากที่พอเริ่มเดือดนะครับผมก็จะลดไฟลงเล็กน้อยนะครับเราเคี่ยวด้วยไฟอ่อนๆเป็นเวลาประมาณแปดนาทีนะครับให้ดอกกระหล่ำของเราเนี่ยนุ่มขึ้นครับในระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเตรียมส่วนประกอบอื่นๆกันครับหอมใหญ่นะครับ นอกจากหอมใหญ่แล้วนะครับเราก็ยังมีส่วนประกอบของชีสครับผมชีสในสูตรนี้นะครับผมจะใช้ เชดดาร์ชีสนะครับแล้วก็ชีสกรูแยร์นะครับถ้าเผื่อเราหาไม่มีจะใช้แค่อย่างใดอย่างเดียวก็ไม่ว่ากันนะครับเราจะมีสองส่วนนะครับส่วนแรกจะเป็นส่วนของชีสเชดดาร์นะครับ ผมชั่งขึ้นมาเจ็ดสิบห้ากรัมนะครับแล้วก็แยกไว้อีกสิบกว่ากรัมนะครับอันนี้เป็นชีสกรูแยร์นะครับอ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นเครื่องที่เราต้องเตรียมไว้นะครับตอนนี้กลับมาดูที่กะหล่ำของเรานะครับ กะหล่ำของเราก็ผ่านไปประมาณแปดนาทีนะครับตอนนี้เนื้อก็นุ่มดีแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะกรองนะฮะ เรากลับมาตั้งไฟนะครับใส่เนยลงไปครับผมพอเนยเริ่มละลายนะครับเราใส่หอมใหญ่ครับเราค่อยๆผัดหอมไปเรื่อยๆนะครับให้หอมของเราใสนะฮะเตาอบสองร้อยยี่สิบองศานะครับแล้วก็เตรียมภาชนะที่เราจะเข้าอบนะครับก่อนที่เราจะเสิร์ฟเราจะเข้าไปอบอีกทีหนึ่งนะครับเราใส่กะหล่ำดอกลงไปในถ้วยนะครับใบกระวานไม่ใช้นะครับหยิบออกครับ ใสแล้วก็นุ่มดีแล้วนะครับใส่แป้งลงไปครับผมผัดหอมกับแป้งนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราใส่สต๊อกผักลงไปเล็กน้อยครับคนนิดนึงนะครับ แป้งก็จะทำงานครับจะทำให้ตัวสต๊อกผักเนี่ย เหนียวขึ้นนะครับพอเหนียวขึ้นแล้วเราใส่ตัวครีมกับนมที่เมื่อกี้เราพักไว้นะครับคนนะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับเราปรุงรสครับเกลือและพริกไทย แล้วก็ลูกจันทร์ป่นครับ ยกออกจากความร้อนนะครับใส่ชีสทั้งสองตัวลงไปก่อนอย่างละเจ็ดสิบห้ากรัมครับกรูแยร์คนครับผม หลังจากนั้นนะครับเราก็จะใส่ส่วนผสมลงในถ้วยครับ โรยชีสข้างหน้านะครับนำเข้าอบสองร้อยยี่สิบองศานะครับ เมนูนี้คุณผู้ชมสามารถทำไว้ก่อนได้นะครับเราทำซุปใส่ถ้วยไว้ได้เลยนะครับพอถึงเวลาเนี่ยที่เราต้องการจะเสิร์ฟเราค่อยมาโรยชีสนำเข้าเตาอบนะครับใช้เวลาประมาณสักไม่เกินยี่สิบนาทีนะครับขึ้นอยู่กับอุณหภูมิซุปของเราถ้าเบื่อออกมาจากตู้เย็นก็อาจจะอบนานขึ้นนิดนึงถ้าเบื่อยังร้อนๆอยู่แบบนี้ก็แป๊บเดียวเท่านั้นเองครับ อ่าแล้วล่ะครับพอ ต้องใช้ถุงมือนะฮะ คนเสิร์ฟซุปนะครับกับขนมปังนะฮะ เรียบร้อยแล้วครับก็เรียกว่าเป็นทางเลือกสำหรับคนที่ชอบทานซุปที่มีชีสนิดๆนะครับและนี่ก็คือซุปที่มีชื่อว่าซุปกะหล่ำดอกและชีสครับ เมนูจานพาสต้าครับแต่มีรสชาติแบบไทยๆผสมกับอิตาเลียนเข้าไปนะครับเมนูนี้มีชื่อว่าบูคาตินี่ปลาสลิดป่นนะครับ บูคาตินี่คืออะไร ลองดูนะครับบูคาตินี่ก็คือเส้นพาสต้าแบบหนึ่งนะครับถ้าเปิดดูภายนอกเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเขาก็เป็นเส้นคล้ายๆกับสปาเกตตี้มั้งแต่เราจะต้องดูภายในโดยดูจากด้านข้างนะฮะด้านข้างของเขาเนี่ยครับจะมีรูเล็กๆครับบูคาตินี่สื่อถึงเจ้ารูตัวนี้นะครับก่อนอื่นเนี่ยนะฮะเตรียมกระทะใบย่อมๆนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะเอาไว้คั่วปลาสลิดพร้อมกับ จะเอาไว้ใช้ทำพาสต้าของเราด้วยนะครับต่อไปนะครับเราจะใช้กระเทียมนะครับหนึ่งกลีบนะฮะ พอหลังจากนั้นนะครับเราก็จะเอาปลาสลิดเนี่ยที่เป็น ปลาสลิดแห้งนะครับปลาสลิดกรอบซื้อได้ตามทั่วไปเลยครับโคโคกียีให้รสชาติของปลาสลิดกับ กระเทียมเนี่ยนะครับติดติดกันครับไม่ต้องแหลกมากนะฮะ ใส่ลงไปในกระทะครับเช่นเดียวกันนะครับปลาสลิดที่เหลือนะครับแบ่งเป็นสักสองครั้งก็ได้ฮะเอาแค่ว่าป่นๆเล็กน้อยพอแล้วครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยครับเรามาคั่วๆบนกระทะอย่างนี้นะครับพอความร้อนเริ่มมานะครับสิ่งที่ผมจะทำก็คือนี่ฮะชีสพาร์มาซานครับขูดลงไปครับคั่วครับความร้อนก็จะทำให้ชีสค่อยๆละลายนะครับแล้วก็เกาะๆตามชิ้นปลาครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับเอามาพักไปก่อนครับข้อดีของการใช้กระทะ non-stick นะครับก็เนี่ยฮะไม่ต้องล้างครับเราพักเขาไว้ก่อนนะครับในกระทะใบเดิมนะครับตั้งไฟครับใส่น้ำมันลงไปนะครับเยอะนิดนึง ไม่ต้องใช้ไฟสูงครับใส่พริกลงไปทอดครับในขณะเดียวกันนะครับอีกส่วนประกอบหนึ่งที่เราใช้ในวันนี้ มะกอกดำครับหลายๆคนก็สงสัยนะครับว่ามะกอกดำมะกอกเขียวอะไรอย่างเงี้ยครับมันพันธุ์เดียวกันหรือเปล่าจริงๆแล้วมะกอกดำกับมะกอกเขียวเนี่ยครับพันธุ์เดียวกันเป๊ะแต่มะกอกเขียวเนี่ยเขาก็จะเก็บตอนที่ยังไม่สุกดีนะครับก็จะไปบลายไปแช่น้ำเกลืออะไรก็ว่าไปนะครับตามกรรมวิธีของเขานะครับส่วนมะกอกดำนี่ก็จะเก็บตอนสุกนะครับเราจะใช้มะกอกดำนะครับทั้งหมดประมาณหกสิบกรัมครับก็ตักออกมาจากกระป๋องนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็จะมา สับหยาบๆครับผม มาดูพริกของเรานะครับทอดไปเรื่อยๆนะครับให้พริกหอมนะฮะใช้ได้แล้วครับเอาขึ้นจากน้ำมันนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับตอนนี้ น้ำร้อนแล้ว เราใส่เกลือนะครับเพื่อ ต้มเส้นครับเส้นบูคาตินี่นะครับเราค่อยๆดันเส้นลงไปนะครับ ถ้าเผื่อต้มให้ได้ al dente เราจะใช้เวลาเก้านาทีนะครับแต่เดี๋ยวเราอาจจะเอาออกมาก่อนนิดหนึ่งนะครับน้ำมันนะฮะตอนนี้ร้อนๆนะครับใส่กระเทียมนะครับทั้งหมดสามกลีบระวังนะครับอย่าให้กระเทียมไหม้วิธีการที่เราจะหยุดความร้อนได้นะครับเราตักน้ำลวกเส้นนะครับใส่ลงไปครับหลังจากนั้นนะครับก็ปรุงรสครับเกลือและพริกไทยใส่พริกไทยเยอะๆเลยครับ เกลือครับผม น้ำตาลทรายแดงครับนิดหนึ่งครับส่วนต่อมาที่เราจะทำนะครับนั่นก็คือส่วนของมะเขือเทศนะฮะเราจะใช้มะเขือเทศเชอร์รี่ลูกเล็กๆหั่นครึ่งนะครับใส่ลงไปมะกอกดำใส่ลงไปเลยครับ พาสเล่นะครับ ถ้ามันแห้งนะครับ เราใส่น้ำลงไปได้อีกนิดหนึ่งนะครับการใส่น้ำเนี่ยทำให้รสชาติทุกอย่างนะครับกระจายทั่วกันดีครับ พาสต้าของพลผ่านไปเจ็ดนาทีแล้วนะครับจริงๆเราต้องต้มเก้านาทีให้ได้ al dente นะครับแต่ผมเนี่ยฮะจะตักขึ้นมาเลยแล้วมาใส่ในกระทะครับเรามีน้ำซุปอยู่นิดๆนะครับให้เขาเดือดๆไปพร้อมกัน สำหรับคนที่ชอบเผ็ดนะเมื่อกี้เรามีพริกแห้งอยู่นะครับก็เลือกมาสักสองเม็ดนะครับใส่ลงไปนะฮะคนให้เข้ากันนะครับน้ำซอสก็จะเข้าไปในเส้นด้วยนะครับเสร็จแล้วนะครับพาสเล่ครับปิดไฟนะครับปลาสลิดป่นใส่ไปครึ่งเดียวพอครับอีกครึ่งนึงเอาไว้โรยหน้าไม่ต้องเคล้าเยอะนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดเราเคล้าเยอะๆแล้วเดี๋ยวมันนิ่มพริกแห้งที่เหลือครับแล้วก็เสิร์ฟได้แล้วครับ แล้วก็แต่งหน้าด้วยพาสเล่สวยๆนะครับเรียบร้อยแล้วครับและนี่ก็คือเมนูจานพาสต้าอีกหนึ่งจานที่จะทำให้มื้ออาหารของเราเนี่ยสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับกับบูคาตินี่ปลาสลิดป่นครับ ทำเค้กกันบ้างนะครับเค้กกล้วยหอมซอสทอฟฟี่แมคคาเดเมียครับ เปิดเตาอบไปก่อนเลยที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับผมจะทำเป็น individual portion ก็คือว่าหนึ่งคนกินหมดอร่อยนะครับจะใช้พิมพ์อย่างนี้ครับที่มันลอดนะฮะหรือว่าใครมีพิมพ์กระป๋องก็ใช้ได้ด้วยเช่นกันง่ายๆนะครับเดี๋ยวเราจะเอาฟอยล์รองที่ก้นนะครับ แล้วก็กระดาษไขครับกระดาษไขเนี่ยเราตัดนะครับให้สูงเท่ากับพิมพ์เสร็จแล้วครับทำซ้ำนะครับให้หมดนะฮะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามา เตรียมส่วนผสมของแป้งแล้วก็กล้วยนะครับในส่วนผสมของแป้งนะครับเรามีแป้งสาลีอเนกประสงค์มีผงฟูครับเรามีเบกกิ้งโซดาสาเหตุที่ต้องมีเบกกิ้งโซดาเพราะว่าในสูตรนี้เขามีครีมเปรี้ยวเขามีกล้วยนะครับซึ่งเป็นกรดเราจึงต้องใส่เบกกิ้งโซดาซึ่งเป็นด่างลงไป balance กันนะครับมีเกลือครับ ใส่ลงไปนะครับคนให้ทุกอย่างเข้ากันนะครับพักไว้ก่อนนะครับ ในอีกหนึ่งชามผสมนะครับชามผสมใบเล็กเราใช้กล้วยครับผมใช้ที่แบบงอมๆหน่อยอย่างเงี้ยนะครับกำลังดีเลย นะฮะ ปัง ร้อยเจ็ดสิบอืมเดี๋ยวนิดนึงก็เข้าปากไป sour cream ครับ เสร็จแล้วนะครับเราใช้ส้อมนะครับบดส่วนประกอบให้เข้ากันครับในเค้กตัวนี้นะครับผมจะใส่กลิ่นหอมของอบเชยลงไปด้วยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะไม่ใช้แบบที่เป็นผงเราจะใช้แบบเป็นน้ำนะครับแบบเป็นน้ำเนี่ยข้อดีก็คือว่าการกระจายตัวของเขาเนี่ยครับเขากระจายตัวได้ดีกว่าจึงเหมาะกับการที่จะนำมาใช้ทำเบเกอรี่นะครับกลิ่นอบเชยใส่ลงไปเลยนะครับหนึ่งช้อนชาครับ เรียกว่าง่ายๆครับหลักการก็คือว่าให้ของที่เป็นน้ำอยู่กับน้ำถ้าผมใช้แบบผงผมก็จะร่อนลงไปกับแป้งนะครับแต่วันนี้เราเลือกใช้แบบน้ำครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วในโถตีนะครับเดี๋ยวเราจะตีอะไรบ้างเราจะตีเนยนะครับเอาเนยใส่ลงไปเลย เนยของเราในวันนี้นุ่มนะฮะ พอเราเอามาทิ้งที่อุณหภูมิห้องทำงานได้ง่ายครับ น้ำตาลทรายเราใช้สองตัวครับน้ำตาลทรายแดง แล้วก็น้ำตาลทรายขาวนะครับ สามสิบห้ากรัมครับน้ำตาลทรายขาวหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับ เค้กตัวนี้จะต้องบอกว่า จะเป็นเค้กสไตล์กึ่ง butter cake กึ่งมัฟฟินนะครับดังนั้นเนี่ยถามว่าต้องเนียนกริบเลยหรือเปล่าไม่จำเป็นนะครับ อ่าแล้วล่ะ เดี๋ยวเราตีนิดหนึ่งนะครับ ยังไม่ต้องเข้ากันดีก็ได้นะฮะไข่เราใช้สองฟองใส่ลงไปทีละฟองครับพอใส่ไข่แล้วส่วนประกอบจะเหลวขึ้นนะครับก็จะทำให้ตีได้ง่ายขึ้นพอฟองแรกเข้ากันได้แล้วนะครับใส่ฟองที่สองเลยครับ พอแล้วครับหลังจากนั้นนะครับเราร่อนแป้งใส่ลงไปครับ เข้ากันดีแล้วนะครับเป็นลักษณะนี้นะครับผมก็จะใส่ซาวครีมแล้วก็กล้วยบดลงไปครับไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับคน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 เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะค่อยๆเอาใส่ในพิมพ์นะฮะแต่เนื่องจากว่ามันเป็นทรงอย่างนี้นะครับผมจะใช้ถุงบีบช่วยเพื่อให้การทำงานของเราง่ายขึ้นครับ ประมาณสามส่วนสี่ของพิมพ์นะครับเตาอบหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับเค้กกล้วยหอมของพลพร้อมเข้าเตาแล้วครับ ชิ้นมันเล็กใช้เวลาไม่นานครับยี่สิบนาทีครับผม เค้กของพลใช้ได้แล้วนะครับ แล้วเราก็นำออกมาพัก ให้เย็นลงนะครับหลังจากที่เย็นลงแล้วนะครับเราก็เอาออกจากพิมพ์นะครับการที่เรามีฟอยล์อยู่ข้างล่างก็ทำงานง่ายครับ ยกออกมาได้เลยครับ เราก็จะได้เค้กกล้วยหอมหน้าตาลักษณะนี้นะครับมาแล้วครับผมจะเอามาพักไว้ก่อนนะครับตอนนี้นะเค้กของเรานะครับด้านบนเนี่ยจะนูนเล็กน้อยผมจะสไลด์ออกนิดนึงนะครับ ประมาณสักเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาถั่วคาราเมลนะครับขึ้นมาวางไว้บนนี้นะครับใส่น้ำครับผมลงในกระทะตามด้วยน้ำตาลทรายครับถั่วที่ผมจะใช้ในวันนี้นะครับแมคคาดาเมียนะครับอันนี้ยังเป็นถั่วดิบอยู่นะครับต้องบอกว่าแมคคาดาเมียนะครับเป็นถั่วอีกตัวหนึ่งที่คุณค่าเยอะมากหลายๆคนเขาจัดให้เป็นเป็น King of Nut นะครับก็คือเอ่อเรียกว่าสุดยอดของถั่วเลยแล้วกันนะครับเพราะว่าคุณค่าเยอะมากจริงๆนะครับเดี๋ยวเราจะเอาขึ้นมาแต่งบนเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นก็คือว่าเอาสัก ครึ่งถุงเลยก็ได้นะครับการรับประทานถั่วแมคคาเดเมียนัทเป็นประจำเนี่ยนะครับก็จะทำให้เราดูอ่อนเยาว์เขา anti-aging นะครับมีสาร antioxidant อยู่ด้วยนะครับแล้วก็ทำให้ระบบของร่างกายของเราเนี่ยสมบูรณ์นะครับถั่วแมคคาเดเมียเนี่ยนะครับสามารถทานเล่นก็ได้ทานคู่กับขนมก็ได้หรือว่าวันนี้ที่ผมจะทำเป็นลักษณะคาราเมลนะครับอยู่บนเค้กกล้วยหอมเนี่ยก็ทำให้มีคุณค่ามากยิ่งขึ้นนะครับจากเค้กกล้วยหอมธรรมดาธรรมดาก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะละลายน้ำตาลกับน้ำให้เป็นน้ำเชื่อมก่อนนะครับเราจะเคี่ยวน้ำตาลนะครับให้ข้นๆที่อุณหภูมิหนึ่งร้อยสิบหกองศาแล้วค่อยใส่ถั่วลงไปนะครับหรือว่าถ้าเกิดเราไม่มีเทอร์โมมิเตอร์นะครับเราก็จะใช้การสังเกตเอาอีกส่วนประกอบหนึ่งที่ผมต้องการใช้ก็คือครีมครับอันนี้นะครับสังเกตง่ายๆถ้าฟองอากาศเล็กๆแบบนี้ยังไม่ถึงแน่นอนนะครับเราลองสังเกตนะครับว่าใช้ได้ยังวิธีการสังเกตนะฮะให้เราลองดูฟองอากาศครับพอฟองอากาศเนี่ยเขาใหญ่ๆและหนืดๆนะครับใช้ได้แล้วครับ ใส่ถั่วลงไปครับหลังจากนั้นนะครับเราจะต้องคนครับให้ถั่วเนี่ยโดนความร้อนกระจายทั่วๆกันดีนะครับเดี๋ยวเขาจะตกผลึกนะฮะ ถั่วก็จะค่อยๆสุกด้วยนะครับลองดูนะฮะเห็นไหมครับน้ำตาลใกล้จะตกผลึกแล้ว จากการที่พลคนนะครับตอนนี้ผมเริ่มที่จะลดไฟนะครับ เดี๋ยวน้ำตาลจะค่อยๆละลายกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่การละลายครั้งนี้จะละลายเป็นคาราเมลครับค่อยๆละลายแล้วครับจะสังเกตนะครับว่าถั่วของผมก็สีเข้มขึ้นแล้วนะครับ ใช้ได้แล้วครับผมดับไฟนะครับผมจะป้องกันไม่ให้เขาแข็งตัวง่ายเกินไปนะครับใส่ครีมลงไปไม่ต้องเยอะนะครับ ตอนนี้เราปิดไฟแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วครับหลังจากนั้นนะฮะในระหว่างที่เขายังร้อนๆนะครับเราจะตักขึ้นมาแต่งบนหน้าเค้กนะครับเราเอาช้อนเนี่ยลนไฟนิดนึง ก็แล้วแต่เราเลยนะครับว่าจะประมาณสักกี่เม็ดนะฮะ หลังจากนั้นนะครับเราก็พักให้เย็นตัวลงครับก่อนเสิร์ฟนะครับแต่งจานให้สวยงามครับ เรียบร้อยแล้วครับแล้วนี่ก็คือของหวานน่ารักน่ารักแล้วก็มีรสชาติอร่อยนะครับเค้กกล้วยหอมซอสทอฟฟี่แมคคาดาเมียอีกหนึ่งเมนูจากมื้ออาหารแสนสุขที่พลนำมาฝากครับ สำหรับสูตรอาหารในวันนี้รวมถึงข้อมูลข่าวสารและความเคลื่อนไหวของรายการสามารถเข้าไปรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท PHOLFOODMAFIA ดอท คอม ครับอย่าลืมนะครับว่าอาหารเป็นได้มากกว่าปัจจัยสี่ลองให้มื้ออาหารดีๆเกิดขึ้นที่บ้านของเราสิครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับสวัสดีครับ แฟนๆ YouTube นะครับถ้าเราไม่อยากจะพลาดจากกันนะครับ Subscribe เลยครับเราจะได้เจอกันเสมอๆครับปุ่มนี้ครับ